นะคะ
เรื่องกรณีน้ำตาลนะ
ไม่ได้พูดค่ะ พูดไปนิดนึง นิดเดียว
แต่มันก็ไม่เปลี่ยนผลนี่ใช่ไหม
ใช่ ก็คือเข้าครม.ก็ลดลงมาราคาเท่าเดิมค่ะ ไม่ได้ขึ้น สี่ บาทต่อกิโลนะคะ ก็เป็นไปตามมติกกร
รัฐมนตรีอุตสาหกรรมพิพัฒน์วิชัยดิษฐ์นี่ก็บอกว่าไม่ได้เป็นการหักหน้ากระทรวงอุตสาหกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณพิมพัฒราท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่าการที่กระทรวงพาณิชย์ดึงน้ำตาลทรายกลับมาเป็นสินค้าควบคุมไม่ได้เป็นการหักหน้ากระทรวงอุตสาหกรรม มันเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องช่วยกันดูแลราคาสินค้าให้ประชาชนอยู่แล้ว
อืม
ครม.เมื่อวานนี้เห็นชอบให้เอาน้ำตาลทรายกลับมาเป็นสินค้าควบคุม กระทรวงอุตสาหกรรมก็จะกลับไปหามาตรการช่วยเหลือกลุ่มชาวไร่อ้อยค่ะ
อืมทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าย้อนกลับไปที่คุณภูมิธรรมเนี่ย การประชุมกกรของกระทรวงพาณิชย์ ที่ไปขึ้นสี่บาท ถ้าเอาสองบาทไปดูแลกองทุนดูแลสิ่งแวดล้อมอีกสองบาทไปชดเชยเกษตรกร กระทรวงพาณิชย์เห็นว่าต้องตรึงราคา และแน่นอน ก็บอกนะครับ การที่จะไปโยนภาระเรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับคนซื้อน้ำตาลเนี่ยดูจะไม่เป็นธรรมเท่าไหร่
เอออยู่ดีๆเอาทุกอย่างไปโยนให้ผู้บริโภค
อ่า
คุณภูมิธรรมบอกอย่างนี้นะคะ
แล้วมันจะขัดแย้งกับนโยบายภาพใหญ่คือลดค่าครองชีพด้วยใช่ไหม
ค่ะ
รวมถึงอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ขณะเดียวกัน ในมุมที่ต้องแก้ปัญหาต่อไปคือชาวไร่อ้อยเมื่อวานนี้ หัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยคุณนราธิปอนันต์สุขบอกแล้ว
จะขอ
เตรียมจะเข้าพบคุณภูมิธรรม
เข้าพบคุณภูมิธรรมจะถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ให้ปรับขึ้นราคา แล้วก็ดึงราคาน้ำตาลทรายมาเป็นสินค้าควบคุม
อืม
คือก่อนหน้านี้มีการลอยตัวราคาน้ำตาลไปแล้วตามข้อตกลงการค้าเสรี
อืม
อันเนี้ยมาดึงให้มาเป็นสินค้าควบคุมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นการแทรกแซงกลไกการตลาด
อืม
มันกระทบชาวไร่อ้อย และถ้าคุณภูมิธรรมรัฐมนตรีพาณิชย์ยังยืนยันจะไม่ให้ขึ้นราคาน้ำตาล กลุ่มชาวไร่อ้อยพร้อมเดินหน้าปิดโรงงานน้ำตาล ไม่ไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายน้ำตาลออกมาจากโรงงานค่ะ
คือ เพื่อ ประท้วง
อืม
เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องขาย
ก็ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีให้ขาย
เออคือจริงๆมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้กำหนดให้เป็นสินค้าควบคุมก็จริงแต่ขณะเดียวกัน ก็มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปแก้ปัญหาชาวไร่อ้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมท่านรัฐมนตรีคุณพิมพัทราบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปดูไปหามาตรการช่วยเหลือกลุ่มชาวไร่อ้อยนะคะ
ความจริงไอ้ที่ค้างอยู่ก่อนหน้านี้ที่ต้องจ่ายชดเชยค่าตัดอ้อยสดลด พี เอ็ม สองจุดห้า ค้างอยู่ แปดพัน ล้านเนี่ย อีกสองสัปดาห์กระทรวงอุตสาหกรรมจะเสนอครม.ให้จ่ายนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ไอ้ของใหม่นี่จะยังไง
อืม
ฤดูใหม่นี่ถูกไหมน้องใบ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องอ้อยน้ำตาล ตกลงเรื่องก็ไปจบแค่ราคากลับมาเพราะมีประเด็นเรื่องชาวไร่อ้อยอยู่ และถึงขนาดประกาศจะเดินหน้าปิดโรงงานน้ำตาลใช่ไหม
ไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายน้ำตาลออกมาจากโรงงาน
อ้าว นี่